คือเวลาที่เราทำร้านก๋วยเตี๋ยวไปสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดว่าเออมีปัจจัยหลายอย่างเกิดขึ้นเกิดขึ้นเดี๋ยวปัจจัยหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ที่มันกระทบเราตลอดเวลาบางทีเครียดนะแต่คราวนี้ไอ้แต่ละปัจจัยเนี่ยมันมันมันมีส่วนสัมพันธ์กันไหมมีบางปัจจัยที่มันสัมพันธ์กันไหม
อืม สัมพันธ์กันหมด
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเราจะดึงปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งมาดึงใช่ไหม
ปัจจัยต่างๆเนี่ย อ๋อมโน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 เพราะว่ามันอย่างนี้ไงก็เหมือนอ่าการจะเกิดชามก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาชามเนี่ยไม่ใช่สมมุตินะอาจารย์ลวกเส้นดี
ครับ อ่ะเส้นผมดีเป็นระดับหนึ่งเลย
อ๋อโอ้โหนุ่มนะไปทานสามโลกก็ไม่นุ่มเท่าเส้นร้านอาจารย์
นุ่มมากครับ <laughs> ครับ
แต่น้ำซุปจืดจืด หรือเค็มเกินไปเห็นไหมไม่ได้เรื่อง
อ่ะ ครับ
โอเคเส้นลวกดีแล้วสามโลกนี้ไม่หาที่ไหนได้แล้วน้ำนี่ก็หาสี่โลกก็ไม่เจอแล้วจะแบบกลมกล่อมเหมือนร้านของอาจารย์
ครับ อ่าฮะอ่าฮะอ่าครับ
หมูเหม็นหืน กระกระกระเทียมเจียวเหม็นไหมผมถามที่ว่า
ครับ
เขาคงเลือกกินเฉพาะเส้นกับกับน้ำเหรอไม่มึงใช่ไหมฮะ
<laughs> เส้นกับน้ำ อ่าฮะครับ
อย่างดีเขาก็เออพอชิมชิมเอาเก็บตังค์ไปดีกว่าเออหมดแล้วเพราะนั้นทุกองค์ประกอบเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องกลมกลืนกันมันต้องเข้ากันได้นี่ขนาดร้านก๋วยเตี๋ยวง่ายๆไหมไม่ใช่จะง่ายที่จะเราจะเห็นว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหลายร้านก็เจ๊งไปเปิดได้ไม่นานแต่ไอ้ร้านที่ยืนยงคงกระพันจนคนเข้าแถวต่อ
อืมครับ อืม ครับ ครับ อ่า
แสดงเขาสามารถหาวัตถุดิบหรือปัจจัยหรือเราเรียกตัวแปรต่างๆเนี่ยเข้ามาผสมผสานกันจนกลายเป็นที่ก๋วยเตี๋ยวกินโลกไหนก็ไม่ปานเท่าไอ้ร้านนี้แหละอืม
ครับ คือพูดง่ายๆคือทุกอย่างก็คือต้องเข้าขั้นว่าดีดีทัดเทียมกันนะ
โอ้แน่นอน
ถูกไหมครับ ไม่ใช่ว่าอ่าอย่างใดอย่างหนึ่งโดดเด่นขึ้นมาหมูดีที่สุดแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับคัดเลือกมาจากหมู
อืม
อ่าที่ขึ้นว่าเป็นแบบหมูที่อ่าถูกคัดสรรมาอย่างดีแต่ไม่ได้ตอบโจทย์ว่าถ้าเกิดมันมีข้อเกี่ยวข้องอยู่อีกตั้งหลายอย่างถูกไหมครับ
อืม คือมันดีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ไงไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยฉันใช้หมูแหมมาจากตลาดที่ติดหนึ่งในสิบตลาดโลกที่ดีแต่น้ำฉันไม่ได้เรื่องเขาไม่ได้มากินหมูนะเขากินก๋วยเตี๋ยว
<laughs> อ่าครับ อ่าคราวนี้หลายๆคนพอพอคลุกคลีกับไอ้ปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องมากแล้วโอ้รู้แล้วอย่างงู้นอย่างนี้จัดการได้ไหมแล้วแต่คนที่ไม่รู้ล่ะอาจารย์เขาจะทำธุรกิจได้ไหมอ่ะ
อ้าวก็ต้องศึกษาสิ
หืม
สมมุติเอานะเราเราบอกกันว่าเอาสมมุติไอ้นายกที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย
ครับ ครับ
เขาโอ้โหมี ดี เอ็น เอ ชอบเสี่ยง
อืม
เขาบอกเรื่องความไม่แน่นอนเขาเจออยู่ประจำ
อ่าครับ
นะ ยังไงก็เข้าคุณสมบัติที่เราพูดแล้วคุณสมบัติประการแรก
ครับครับครับ
แต่ฉันไม่รู้เลยว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันต้องทำไงมั่ง เออจะลวกอะไรยังไงก็ฝึกดิเออทดลองใช่ไหมต้องฝึกก็เดี๋ยวนี้โหนี่ข้อมูลการทำก๋วยเตี๋ยวนะผมอย่าว่าเดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวทำระเบิดก็ยังหาจากอินเทอร์เน็ตได้ไอ้ก๋วยเตี๋ยวง่ายๆเพียงแต่ไอ้นั่นเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นสูตรสำเร็จ
อืม อ่าอ่าต้องฝึกต้องฝึกต้องทดลองครับ ครับ
แต่จริงๆการทำอาหารเป็นศิลปะ เหมือนจะอย่างอาจารย์จะลวกเส้นให้นุ่มอร่อยนี่ไม่ได้ง่ายนะ
อ่า ครับ อืม
สมมุติว่าลวกเร็วไปใช้เวลาน้อยไปเส้นแข็ง
ครับ
ดิบ นานไปเละ
เละ
เอออันเนี้ยเราก็ต้องฝึกฝนเรียนรู้
ครับ
ไม่ใช่ว่าจู่ๆไปปั๊บเอ้ยฉันไปดูสูตรมาแล้วเขาว่าอย่างนี้เปิดร้านเลยไม่ใช่ผมบอกเลยอย่างนั้นเจ๊งเพราะว่าอะไรพอครั้งแรกเปิดร้านลูกค้าบอกเอ้ยร้านใหม่ลองดูดิเออวันเดียวไปเลยเพราะว่าอะไร <laughs> ไม่ได้เรื่องสักอย่างถูกไหม
อ่าครับ
เออมันต้องทดลองก่อนแล้วตัวเองตัวเองชิมไม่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 พอนะ
อืม ครับครับ
มีเพื่อนฝูงมีญาติพี่น้องเรียกมาชิมด้วยเพราะบางทีเรารู้ได้ไงลิ้นเรามันเป็นลิ้นเชลชวนชิม
ครับ
เออเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
ถูกไหมอันนี้คือแต่ว่าเราต้องทำออกมาแบบเขาเรียกว่าเป็นรสกลางๆแล้วก็นี่เหตุผลเขาถึงต้องมีไอ้เครื่องปรุงไง
อืมครับ ครับ
เพราะว่าเครื่องปรุงเนี่ยมันจะตอบสนองแต่ละคนอย่างอาจารย์กับผมชอบเผ็ดก็ไม่เท่ากัน
ก็ไม่ไม่เท่ากัน
เออเห็นเนี่ยมันตอบตรงนั้นแต่ว่ารสออกมามันต้องกลางๆก่อนเส้นต้องได้พอดีหมูนี่ต้องนุ่มพอดีอ่าใช่ไหมเกี๊ยวมันก็อ่าหอมหวานอะไรเนี่ยน้ำซุปก็พอดีเนี่ยพูดยังไงทำเป็นไม่เป็นหรอก
ครับ ครับ อืม คืออย่างนี้อาจารย์มีคำถามสุดท้ายเลยนะที่อยากจะถามแล้วก็ท่านผู้ชมเองลองลองฟังดูนะครับว่าเออรู้ปัจจัยหมดแล้วอ่ารู้คณิตศาสตร์อย่างดีเลย
อืม
รู้สถิติแม่นมากเก็บข้อมูลเป็นนะครับ
อืม เจ๊งเลย
เอา
ขายก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ทำไมอ่ะอาจารย์
<laughs> คือคือผู้ประกอบการที่ขายก๋วยเตี๋ยวนะอาจารย์ก็ไม่จำเป็นต้องรู้คณิตศาสตร์ก็ไม่จำเป็นต้องรู้เศรษฐมิติไม่ต้องรู้เศรษฐศาสตร์
ครับ เอา ก็ ผมคำนวณได้หมดแล้วนะอาจารย์จัดการหมดแล้วลูกค้าวันนี้ต้องเข้ามากี่คนผมนับไปแล้ว
คน โอ้โห อาจารย์เอ้ยให้นักคณิตศาสตร์ไปขายก๋วยเตี๋ยวนะผมว่าลูกค้าเข้าร้านเกินสามคนก็บุญแล้ว
ไม่สถิติผมก็จดไว้หมดแล้วนะ
จดไว้แต่
พร้อมพร้อมอาจารย์พร้อม
แต่นั่นวิชาการ
เอา
แล้วคนเรามันถนัดไม่เหมือนกันนะอาจารย์ใช่ไหมสมมุติว่าเขาถนัดคณิตศาสตร์โอเคเขาอาจจะคิดสูตรอะไรให้คนเนี่ยไปทำโต๊ะทำก๋วยเตี๋ยวอาเส้นบะหมี่ต้องมีสูตรแป้งเท่าโน้นเท่านี้อย่างนี้แต่ไม่ใช่เขาจะประสบความสำเร็จเพราะหนึ่งเขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ชอบเสี่ยง
ครับ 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 อือฮึครับ
แล้วก็เป็นคนที่ไม่ใช่แหมชอบจัดการกับความไม่แน่นอน
ครับ
แล้วไม่ใช่เป็นคนที่แหมเอาใจใส่ลูกค้าอันนี้เขาขาดคุณสมบัติพวกนั้นเขาไปทำคณิตศาสตร์ดีกว่าไงเออส่วนส่วนคนหรือนักเศรษฐศาสตร์อย่างผมอะนะ
ครับผม ครับ
ก็ให้ผมสอนเศรษฐศาสตร์ดีแล้วถ้าไปไปมัวแต่ลวกก๋วยเตี๋ยวเผลอๆอาจจะเจ๊งไม่เป็นท่าใช่ไหมแต่แต่มันอย่างนี้จ้ะ
เอ้า อ่า อาจารย์ ครับ
คนที่เป็นนักธุรกิจแม้แต่ขายก๋วยเตี๋ยวที่อาจารย์พูดเนี่ยแต่จะประสบความสำเร็จได้นะเขาเหมือนกับเขาต้องตัดสินใจให้สอดคล้องกับหลักการที่เราอธิบาย
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะเพราะอย่างหลักการที่เราอธิบายเราบอกว่าเขาต้องขายก๋วยเตี๋ยวยังไงก็ต้องให้ได้กำไรมากที่สุดถูกไหมเพราะนั้นการจะได้กำไรมากที่สุดเขาก็ต้องใส่ตอบสนองลูกค้าที่จะมาทานก๋วยเตี๋ยวเขาให้ได้ดีที่สุดแต่เขาทำนี่เหมือนกับเขามีหลักการทางเศรษฐศาสตร์อยู่ข้างหลังเขาโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องมาเรียนเศรษฐศาสตร์แต่เขาเข้าใจเศรษฐศาสตร์
ครับ ครับผมใช่ครับ ครับ ครับ
นะแต่ว่าอย่างคนสอนเศรษฐศาสตร์หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจเศรษฐศาสตร์เหมือน คนขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้
นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยทุกคนก็คงได้ไอเดียแล้วล่ะนะครับนอกจากคุณจะมีความรู้ทางวิชาการนะครับคณิตศาสตร์สถิติคุณยังต้องมีศิลปะในการทำธุรกิจด้วย
รู้แต่ตัวหนังสือ โอ้อันนั้นสำคัญ
นะครับ